工具や機械の使い方も慣れてきました。けど、バイト先の人との会話は全然慣れません。
โอเคก็สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในเกม Princess Connect Re:Dive กับผมอีกแล้วเนาะโอเคนะครับ คือ เข้ามานะ ผมตกใจเนาะ <laughs> เพราะว่ามีกาชาตัวละครใหม่เนาะแต่ว่าคลิปนี้จะไม่ใช่คลิปกาชาตัวละครใหม่เนาะเพราะว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นคลิปของตัวละคร6ดาวเนาะซึซึเมะนั่นเองนะซึซึเมะใช่ไหม น่าจะซึซึเมะแหละเนาะเพราะว่า จริงๆอ่ะตัวของซึซึเมะอ่ะผม เก็บชิ้นส่วนตัวละครครบนานแล้วเนาะแต่ว่า ยังไม่ได้มีโอกาสว่างที่จะมาทำเนาะ เพราะงั้นก็เลย ยังไม่ได้ทำสักทีนะอ่ะโอเค ก็สำหรับตัวของซึซึเมะเนาะ6ดาวก็มาประมาณสัก ปลายเดือนที่แล้วใช่ปะอ่ะแต่ว่านั่นแหละอย่างที่บอกว่าผม ยังไม่ว่างเนาะอ่ะแล้วก็วันจริงๆวันนี้ก็ไม่ได้ว่างนะแต่ว่าก็เดี๋ยวมาอัดคลิป กันก่อนเพราะว่าผมไม่ได้ลงคลิปมาสักพักแล้วเนาะโอเคนะครับ สำหรับด่านผมก็ฟาร์มเรียบร้อยแล้วเนาะเราก็มาติดตั้งกันเลยนะอ่ะสำหรับ Memory Piece 50 อันเนาะ เพียว Memory Piece นะครับ50 อันนะครับ อ่ะ แล้วก็ Princess Orb 100 อันนะครับเหมือนกับว่าตอนนี้เราสามารถติดตั้งได้ทีเดียวเนาะอ่ะทีเดียวแบบ100 อันเลยเนาะเราไม่ต้องไปติดตั้งแบบทีละ10-20 อันแล้วเนาะถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะอ่ะ โอเคหลังจากติดตั้งทั้งหมดก็เหมือนเดิมนะ quest ปลด limit เนาะอ่ะ ก็จะมีตัวแท้งนะครับอ่ะตัวแท้งเนาะ1ตัวนะครับแล้วก็อันนี้จะเป็นตัว โจมตีหมู่เนาะ2ตัวนะครับมีแล้วก็มีซึซึเมะนะอ่ะแล้วก็จะมี ตัวโจมตีหมู่อีก1ตัวนะครับด้านหลังเนาะโอเค ไป สำหรับซึซึเมะจะเป็นตัวเวทเนาะเพราะงั้น เราจะใช้เปโกลินแทงนะอ่ะโอเค สำหรับทีมที่ผมจะใช้ก็คิดว่า ผมจะเอาทีมเวทไปลงเหมือนเดิมเนาะก็ จะใช้เป็นเคียวกะละกันเนาะ เคียวกะแล้วก็ตัวของแคลนะครับแคลปรินเซสนะครับแล้วก็ เนเนกะละกันเนาะ คิดว่าน่าจะผ่านได้ไม่ยากนะโอเคไป ก็หลังๆมาตัว6ดาวก็เก่งขึ้นเรื่อยๆเนาะแล้วก็ทีมแบบตัว ปกติอะตัว5ดาวมันสู้ตัว6ดาวสมัยใหม่ไม่ได้แล้วเนาะเพราะงั้นผมแนะนำว่าใครอยากจะปั้นตัว6ดาวตัวใหม่ๆเนี่ย ไปทำ6ดาวตัวเก่าๆก่อนนะ เพราะว่า6ดาวตัวเก่าๆค่อนข้างมีผลพอสมควรเลยนะครับอ่ะ
もう一人の私。
ซึซึเมะฝั่งเราแตกไปแล้วนะอ่ะน้องแค่แบบ แรงเท่าไหร่เองอะแรง8เนาะคือแทบไม่ได้ปั้นเลยนะเฮ้ย นี่แน่กะระเบิด โอเค แต่ผมว่าน่าจะยังผ่านได้อยู่นะ อึดอยู่อะตัวแทงอะ โอเคเฮ้ยแคลแตกไปแล้ว โอเค คือตัวของซึซึเมะ6ดาวจะมีในส่วนของ ลดพลังป้องกันเวทใน Union Burst ด้วยเนาะ ถ้าจำไม่ผิดตัวปกติน่าจะไม่มีนะ แต่ว่าน้องเคียวกะมีดูดเลือดอยู่นะคิดว่าน่าจะรอดเอ้ยน้องเคียวกะก็ไม่รอดหรอ ตายละ แปลว่าเราอาจจะต้องมี ตัวฮิว1ตัวเนาะ ไม่งั้นน่าจะไม่รอดนะครับ โอเค เดี๋ยวลุยกันใหม่นะ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนตัวของแคลปรินเซสเนาะเป็นตัวของครกปิ้นละกันนะ คิดว่าน่าจะได้อยู่เนาะ โอเค จริงๆถ้าสมมติว่าเราใช้ครกปิ้นแทงแล้วใช้เป็น ตัวของ ซาเรนซัมเมอร์เลยก็น่าจะได้นะไปลองทีมนี้กันดูเลยดีกว่านะ เพราะว่าผมคิดว่าครกผมอึดอยู่นะเพราะว่าครกแรงล่าสุดอะผมจำไม่ได้แรงอะไรละ20 21ประมาณนั้น ก็คือครกผมก็อึดอยู่นะ เดี๋ยวครกก็ได้ UB แล้วนะก็จะได้ฮิวละ
私の新たな力。オーロラサンクチュアリ。もう一人の私、ミラーミラー。
โอเค มาเลย โอเคถ้าครกได้ฮิวแล้วก็น่าจะไม่มีตัวที่ตายแล้วเนาะ คิดว่านะ นี่นะครับใส่ครกปิ้นมาก็คือง่ายขึ้นเยอะเนาะ แรงมากนะน้องเคียวกะ เป็นตัวที่คุ้มค่าการปั้น6ดาวจริงๆ เฮ้ย เดี๋ยว ตายได้ไงอ่ะ เอ้า What เอ้า งงเลยครับ เฮ้ย มันยากขนาดนั้นเลยเหรอ โอเค ถ้าสมมติว่าครกคิวไม่ได้ คิวไม่ทันก็ต้องเป็นยูคาริเนาะ ผมว่าถ้าเป็นยูคาริอะได้ ผมใส่ยูคาริแทนครกละกัน เพราะว่า ทีมจะบอกไงดีอะคือเหมือนว่าเป็นการลด จะซึซึเมะเนาะเขามีลดเกราะเวทนะหรือเขาลดเกราะกายภาพด้วยนะ ผมไม่แน่ใจ โอเค เอาเป็นว่า ยูคาริแทง ผมว่า2ฮิวดีกว่า เพราะว่าผมมองว่า damage พออยู่แล้วเนาะ damage ของเคียวกะพออยู่แล้วนะ เพราะงั้น ตอนนี้ทีมเราตายนะ เพราะงั้นเราจะเน้นไปที่การฮิวมากกว่าเนาะ
準備完了。行きます。
แต่แบบงงเหมือนกันนะว่าตายได้ยังไง
行くわよ。サマーブライトフォース。
เดี๋ยวนะ มันคูณ3ได้ไหม
本領よ。神聖なる
ไม่ได้เนาะ โอเค
セブンスヘブン。
จริงๆผมว่าถ้าเป็นยูคาริฮิวตัวเดียวก็อาจจะผ่านได้นะ แต่ว่าอันนี้ผมเอามาเผื่อไว้เฉยๆแรงมากนะน้องเคียวกะ แรงสะใจมาก ซึซึเมะเขา Union Burst เป็นเวทเนาะ แล้วก็ อาจจะมีสถานะลดเกราะเวทด้วยนะ แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นลดพลังโจมตีแกอ๋อ เป็นลดเกราะกายภาพด้วยเหรอ ใช่ไหม เออ เหมือนจะเป็นอย่างนั้นนะ ใช่ใช่ใช่ลดทั้งเวท ลดทั้งกายภาพเลยเนาะ เพราะงั้นถ้าสมมติว่าเราโดนUnion Burst ของตัวซึซึเมะบ่อยๆ ก็ ถือว่าเราโดนลดเกราะเยอะอยู่อะ ก็เนี่ยอยากเจ็บเลยนะ
あなたの力。
คิดว่ารอบนี้รอดเนาะ เพราะว่า คิวเราก็หนาอยู่นะ ไปเลยติดโลอยู่คาริเนาะ ดูดิ ดู ตีแรงมากนะ แบบซาเลนปรินเซสโดนไปแบบเจ็บอยู่อะ ซึซึเมะนี่แบบไม่ต้องพูดเลยแบบ โดนไปแต่ละทีนี่ จะตายให้ได้เลย โอเค
サマーブランドフォース。
เหลือตัวเดียวแล้วเนาะ อันนี้คือการันตีว่าผ่านชัวร์ๆนะครับ โอเคนะครับ เรียบร้อยแล้วเนาะสำหรับตัวของซึซึเมะ6 ดาว
絶好調だったわね。スズメの路地もあんまりなかった。
นะครับเอ้ย <laughs> ซาเรนคุยกับซึซึเมะด้วยนะเมื่อกี้ โอเค กดเพิ่มดาวไปนะครับ สำหรับ skill ที่เปลี่ยนไปก็คือตัวของUnion Burst เนาะ Windstream นะ skill เก่าก็จะเป็นสร้าง damage เวท 5,575 หน่วยเนาะแล้วก็ลดพลัง ป้องกันกายภาพใช่ไหมป้องกันกายภาพ 80 หน่วยนะ ถ้าสำเร็จแต่ว่า จะลดแค่10 หน่วยเนาะถ้าพลาดนั่นเองเนาะโอเค สำหรับ Union Burst เนาะที่เปลี่ยนไปก็คือ Sweep Cyclone เนาะ Sweep Cyclone เนี่ยจะสร้าง damage เยอะขึ้นเนาะแล้วก็ลดพลังป้องกันกายภาพแล้วก็พลังป้องกันเวท 93 หน่วยให้กับทุกตัวเลยเนาะ damage ตรงนี้เลขกับตัวลดเกราะอาจจะน้อยหน่อยนะ เพราะว่าเลเวลยังน้อยอยู่เนาะโอเค กดเพิ่มดาวไปเลยนะครับเฮ้ยเป็น art ที่แบบ art ดูแบบ
メイドの真髄をお見せいたします。
<laughs> น้องเมดซุ่มซ่ามนะฮะ โอเค art น้องแบบดูแบบลามกมากนะฮะ
工具や機械の使い方も慣れてきました。
โอเค เดี๋ยวเรามาดู art ของน้องกันดีกว่านะอ่ะ
けど、バイト先の人との会話は全然慣れません。
ตัวของซึซึเมะเนาะ ซึซึเมะซึซึเมะ นี่ปุ๊บปุ๊บ เดี๋ยวนะ โอเคซึซึเมะ6ดาวเนาะไป ลดข้อมูลนิดนึงนะครับ โอเค
こっち見ないでください。はい、どうしてって。失敗したところを見られたくない乙女心。ううん、メイド心です。
<laughs> โอเคนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะ ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย